มีวิศวกรคอมพิวเตอร์คนหนึ่งครับดวงซวยมากๆนะครับเขาเผลอทำฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งหายไปเผลอเอาไปทิ้ง โดยที่ฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นน่ะมี Bitcoin นะครับอยู่ทั้งหมด 7,500 BTC ผ่านมา9ปีแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เขายังไม่เลิกตามหาฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณเจมส์ฮาวเวลนะครับวิศวกรคอมพิวเตอร์ชาวเวลคนหนึ่ง คุณเจมส์ฮาวเวลเนี่ยเขาพลาดอย่างหนึ่งในชีวิตเขาซึ่งเขาทำให้เขาลำบากจนถึงทุกวันนี้เลยคือเขาดันเผลอหยิบฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งเอาไปทิ้งหยิบผิดลูกตั้งใจจะเอาลูกหนึ่งไปทิ้งแต่ดันไปหยิบอีกลูกหนึ่งแล้วความซวยมันซ้ำซ้อนตรงที่ว่าลูกนั้นน่ะดันเป็นลูกที่มี Bitcoin อยู่ในนั้นขุดมาได้แล้วอยู่ใน wallet อยู่ในเก็บ store อยู่ในนั้นแล้ว 7,500 BTC คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ9ปีที่แล้ว คุณเจมส์ฮาเวลเนี่ยทำฮาร์ดดิสก์ที่มี 7,500 BTC หายไป ในช่วงเวลานั้นเนี่ย9ปีที่แล้วเนี่ย 7,500 BTC คิดเป็นเงิน คูณเป็นเงินไทยเลยนะกับตามราคา Bitcoin ตอนนั้น200ล้านบาทครับ ถ้านับจากมูลค่า Bitcoin ในทุกวันนี้ ฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นจะมีมูลค่า 6,200 ล้านบาท ผมว่าถ้าผมเป็นคุณเจมส์ฮาเวลนะตอนที่ผมโยนทิ้งไปนะ ผมน่าจะแก้ผ้าเดินเป็นอันดับแรก <laughs> คือเสียสติก่อนเลย แต่คุณเจมส์ฮาเวลมีสติดี เขาพยายามที่จะตามหาฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นแล้วตามอย่างยาวนานเป็นเวลาถึง9ปีเต็มเริ่มจากไปคุ้ยขยะก่อนเลยเขาไปตรงที่ทิ้งขยะในเมืองเขาเขาไปติดต่อผู้ว่าการทางการคือเขาไปขุดขยะเอง ไปขุดปุ๊บโดนเจ้าหน้าที่ไล่ว่าคุณจะมาขุดขยะได้ไงขยะเขาถูกเก็บฝังไว้เป็นที่นี่เป็นอย่างดีนะฮะเขาบอกอ้าวไม่ให้ขุดใช่ไหมงั้นไปขอเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลเมืองของเมืองนิวพอร์ต เพื่อที่จะขอขุดฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ขอได้บ้างขอไม่ได้บ้างนะครับ สุดท้ายคือไม่มีใครช่วยเขาเขาก็เลยไปเสนอว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าเอาเจ้าหน้าที่ขยะเก็บขยะทั้งหมดในเมืองมาช่วยเขาหา Bitcoin หรือหาฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ เขาจะแบ่งส่วนแบ่งให้ 25% เลย1ใน 4 เลยถ้าค้นเจอเจ้าหน้าที่ทางเมืองนิวพอร์ตก็บอกว่าการไปขุดขยะเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีผลต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าขยะได้มามันก็ต้องรีบฝังรีบกลบถ้าเก็บไว้หรือไปขุดขึ้นมามันก็จะบานปลายแล้วก็จะมีขยะมีพิษส่งกลิ่นส่งความเหม็นคลุ้งส่งความสกปรกออกไปสร้างอันตรายโดยพื้นที่โดยรอบนะครับ ถึงแม้จะโดนปฏิเสธคำขอร้องมาอย่างมากมายแต่เจมส์ฮาเวลก็ไม่ลดละ ล่าสุดครับเขาเสนอแผนการขุดใหม่นะครับก็คือจะเอาหุ่นยนต์ Spot จะไปเช่าหุ่นยนต์ Spot ของ Boston Dynamics เอาหุ่นยนต์เข้าไปขุด หุ่นยนต์มันไม่เหม็นขยะมันไม่สกปรกมันไม่เป็นพิษมันไม่อันตรายเข้าไปขุดเลยหรือเขาคิดไกลถึงขนาดว่าเขาจะออกแบบสายพานในการแยกขยะให้กับเมืองนิวพอร์ตใหม่เลย <laughs> ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนประมาณ11ล้านเหรียญซึ่งต้องใช้เวลาทำนานถึง9เดือนนะครับแล้วต้องใช้เงินทุนทั้ง11ล้าน ก็เลยทำให้เจมส์ฮาเวลเนี่ยต้องไปหาผู้สนับสนุนเงินทุนงานนี้ต้องมีแนวร่วมไปหาผู้สนับสนุนเงินทุนในการขุดหาฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับไปเชิญผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขามารวมกัน <laughs> มีการเอา AI มาช่วย train หุ่นยนต์ในการค้นหาด้วยโอ้โห งานนี้นี่ครับเรื่องใหญ่เลยนะครับมีบริษัทนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการกู้ข้อมูลจากกล่องดำของกระสวยอวกาศนะครับนั่นก็คือบริษัท On Track โอ้โหมาร่วมด้วยเรื่องใหญ่เลยคือโปรเจกต์ในการเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปค้นหาฮาร์ดดิสก์ครั้งนี้นะครับ เจมส์ฮาเวลเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะทำให้มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆเพื่อที่ให้เมืองนิวพอร์ตเนี่ยยอมรับนะครับ หลังจากเนี่ยมีหลายบริษัทมาร่วมมีการลงทุนทำสายพานให้ใหม่ล่าสุดนะในโปรเจกต์นี้มีการใส่เข้าไปเพิ่มนะครับบอกว่าจะมีการสร้างฟาร์มผลิตไฟฟ้าและพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์บนพื้นที่ลานฝังกลบขยะด้วยนะครับและสุดท้ายเลยเขาข้อสุดท้ายที่เขาเสนอเข้าไปในเมืองนิวพอร์ตเขาบอกว่าถ้าเขาค้นหาฮาร์ดดิสก์เจอนอกจากแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้ทางการเมืองนิวพอร์ตแล้วเขายังจะจ่ายเงินให้กับผู้ที่อยู่อาศัย 150,000 คนในเมืองนิวพอร์ต ให้ด้วยคนละ50 ปอนด์ เรียกว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยต้องโหวตให้เขาเพื่อให้เขาขุด ไม่งั้นเขาจะไม่ได้เงินก้อนนี้เรารอดูนะครับว่าเมืองนิวพอร์ตจะยอมไหมให้ประชาชนในเมือง 150,000 คนได้คนละ50 ปอนด์สร้างโรงไฟฟ้าสร้างระบบสายพานสร้างระบบรีไซเคิลขยะใหม่หมดเพื่ออะไรเพื่อฮาร์ดดิสก์พอขุดมาปุ๊บเจอฮาร์ดดิสก์นั้นขึ้นมาผลปรากฏมี bad sector bye bye Bitcoin
ล้ำหน้าโชว์